มีคนสอบถามเข้ามาว่าโพสต์ด่าเขมรจะมีความผิดอะไรหรือไม่นะครับ อันนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามาจริงๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่จะผิดหรือไม่ผิดนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่จะผิดฐานนั้นฐานนี้เนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยองค์ประกอบความผิดทางกฎหมายก่อนนะ การโพสต์ด่าเขมรประเทศเขมรหรือคนเขมรนะครับ ต้องแยกออกมานะฮะ มันจะเหมารวมไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าโพสต์ด่าเขมรเนี่ยประเทศเขมรมันไม่มีสถานะเป็น ในส่วนของบุคคลนะตามกฎหมายที่จะมา เสียหายหรือว่าเอาผิดทางคุณได้นะครับ แต่ถ้าคุณโพสต์ด่าคนเขมรถ้าหากว่าเป็นการรวมๆกันเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ผิดเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเจาะจงได้ว่าคุณด่าใครและคนนั้นเสียหายอย่างไรนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณด่าคนเขมรที่ชื่อว่าเช่นกุนขแมละกันนะชื่อมีชื่ออย่างนี้นะครับ แล้วเขามีสถานะนะครับ พำนักอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะครับ อาจจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายได้นะครับ หรือแม้แต่คุณโพสต์ด่าทางฮุนเซนนะครับ เนี่ยนะครับ ว่าทำให้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับทำให้เขาเสียหายก็อาจจะเป็นความผิดได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้องมาฟ้องในประเทศไทยนะครับนะฮะเช่นถ้าคุณด่าฮุนเซนนะฮะฮุนเซนก็ต้องมาฟ้องในประเทศไทยนะครับ จะไปฟ้องที่เขมรก็ถามว่าได้ไหมได้นะครับ เพราะว่าเขารู้ว่ามูลคดีเนี่ยเกิดที่นู่นนะครับ แต่ถามว่าเขาจะมาจับคุณที่ไทยได้ไหมมันก็ไม่ได้ครับนะต้องมีหมายเรียกระหว่างประเทศนะให้คุณไปที่เขมรนะครับ แล้วถามว่าคุณจะไปหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าถามว่าโพสต์ด่ามวลรวมรวมกันเนี่ยด่าคนเขมรด่าประเทศเขมรเนี่ยผมว่าไม่ผิดอะไรนะด่ากัมพูชานะหรือแม้กระทั่งนะครับ การที่คุณด่าเจาะจงเป็นรายคนนะอันนี้อาจจะผิดแต่ไม่สามารถดำเนินคดีได้เพราะว่าอยู่คนละประเทศนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ เช่นคนเขมรที่อยู่ในประเทศไทย ถ้าคุณดุยๆนะฮะเดินไปด่าเขาต่อหน้านะครับ อันนี้อาจจะผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับ ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ส่วนเรื่องหมิ่นประมาท หรือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือแม้กระทั่งเรื่องของความผิดตามพรบคอมมาตรา 14 อนุ 1 นะครับ การนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะไม่เป็นความผิดนะฮะ ซึ่งถ้าผิดเนี่ย ผมก็มักจะเน้นย้ำนะครับว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องมีการใส่ความก่อนนะ มีการใส่ความแล้วทำให้ผู้อื่นเสียหายนะ ได้รับความเสียหายก็คือ